สวัสดีครับผม MYMT Hero นะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ My M Profile กับโปรไฟล์ของ Ultraman Ginga ครับผม ก็นะครับผมหลังจากที่เราบิดลงคลิปไปอาทิตย์กว่าๆเลยนะครับผมเพราะว่าผมยุ่งๆอยู่กับมหาลัยนะครับผมผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราอาทิตย์นี้แล้วกันเราสะดวกพอดีนะผมก็มาทำคลิปประวัติ Ultraman Ginga แล้วกันนะครับผมคือจริงๆผมรู้สึกว่าไอ้ My M Profile เป็นรายการที่ใช้เวลาเยอะนะครับผมเพราะว่ารู้สึกแบบโอ้โหกว่าจะต้องหาข้อมูลนู่นนี่นั่นมาอีกนะผมแล้วก็ช่วงนี้ใกล้เข้ามหาลัยก็ต้องเตรียมหลายอย่างนะครับผมก็เลยอาจจะลงคลิปช้าบ้างอะไรบ้างนะผมก็จะช่วงนี้ก็จะหนักไปทางไลฟ์สดนะครับเล่นเกมอะไรมันก็จะหนักไปทางนู้นมากกว่า โอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราจะเริ่มเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะครับผมถ้าพูดถึงอันนี้ขออนุญาตพูดถึงตัวเนื้อเรื่องก่อนนะครับผม Ultraman Ginga ปรากฏตัวครั้งแรกนะผมอันนี้ไม่นับพวกรายการพิเศษที่เราแบบไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยได้เห็นผ่านตานะผมเราก็จะเห็นเขาครั้งแรกในซีรีส์เลยนะผมก็คือซีรีส์ Ultraman Ginga นะผมโดยที่พี่แกเนี่ยปรากฏตัวออกออกมานะผมในช่วงท้ายของสงคราม Dark Spark War นะครับผมคือมาต่อสู้กับลูกิเอลนั่นแหละแล้วก็ต่อสู้ไปต่อสู้มานะผมลูกิเอลกับกิงกะก็อ่อนแรงกันทั้งคู่แล้วก็ตกมายังที่โลกนะครับผมตัวกิงกะเนี่ยจะถูกเจอโดยตัวของไรดูฮิคารุนะครับผมซึ่งตอนนั้นพี่แกรับบทเป็นโจรนะครับผมมาขโมยของในศาลเจ้าแล้วก็ได้เจอนะครับผมตัวของกิงกะสปาร์คซึ่งเป็นไอเทมที่ใช้ในการแปลงร่างเป็น Ultraman Ginga นะครับผมหลังจากนั้นก็โดนอุลตร้าแมนทาโร่ที่เป็นสปาร์คดอลตัวจิ๋วนะครับผมมาบอกว่าเออมึงอ่ะเป็นผู้ถูกเลือกนะครับผมเพราะฉะนั้นมึงก็ใช้กิงกะสปาร์คเนี่ยเออแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนแล้วก็ช่วยกูจัดการกับสัตว์ประหลาดหน่อยละกันนะครับผมจนสุดท้ายตอนจบก็มีการปรากฏตัวของดาร์คลูกิเอลอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งพี่แกก็สู้จนชนะมาได้ นะครับผม แล้วก็ Ultraman Ginga จะปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งในตอนพิเศษที่มีชื่อว่า Ultraman Ginga Theater Special Ultra Monster Hero Battle Royale นะครับผมอันนี้ก็คือตอนพิเศษที่อยู่หลังจากเหตุการณ์ตอนจบซีรีส์เฉยๆไม่มีอะไรนะครับผมโดยศัตรูที่เราเห็นกันบ่อยๆก็จะเป็น เอ่อไอพวกคาออสที่มันเป็นชุดสูทจริงอ่ะอันนั้นนะผมที่เราเราเห็นกันนะผมก็จะโผล่มาในภาคนี้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเนื้อหาของ Ultraman Ginga เอส นะครับผมโดยอย่างที่ผมได้พูดไว้นิดๆหน่อยๆในคลิปของ Dark Lugiel นะครับผมว่าตัวซีรีส์ Ultraman Ginga S จะมีระยะห่างจากซีรีส์ภาคแรกอยู่ที่สองปีนะครับผมเพราะฉะนั้นพี่แกก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบสองปีเพื่อจัดการกับตัวร้ายในภาคนี้ก็คือตัวของ มนุษย์ดาวจีบุนที่ต้องการรวบรวมแร่วิกตอเรียมนะครับผมเพื่อไปคืนชีพให้ดาร์คลูกิเอลอะไรของพี่แกนะครับผมแล้วก็การมาในภาคนี้เนี่ยก็เป็นการที่ Ultraman Ginga ได้เจอกับอุลตร้าแมนวิกตอรี่เป็นครั้งแรกนะครับผมแล้วทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แล้วก็ร่วมสู้ด้วยกันมาหลังจากนั้นนะครับผม โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นเนื้อหาของภาค Ultraman Ginga S The Movie ศึกชี้ชะตา สิบ นักรบอุลตร้านะครับผม โดยภาคนี้ Ultraman Ginga ของเราถูกใส่ร้ายโดยบอสประจำภาคก็คือเอทากานะครับผมว่าพี่แกเนี่ยเป็นคนทำลายบ้านเกิดของเจ้าหญิงอารีนาซึ่งอารีนามีพลังในการผนึกนะผมก็คือผนึกอุลตร้าแมนไว้ในกระจกนะครับผมซึ่งก็คือแผนการของเอทากาในภาคนี้ ก็คือการผนึกอุลตร้าแมนแทบทั้งหมดนะครับผมลงในกระจกนะครับผมซึ่งไอที่ผนึกส่วนใหญ่อ่ะก็จะเป็นอุลตร้าแมนยุคเฮเซที่เรารักกันทั้งนั้นเลยนะครับผมในเรื่องก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ต่อมา Ultraman Ginga จะโผล่อีกทีในมินิซีรีส์นะครับผม Ultra Fight Victory นะครับผมก็คือซีรีส์ที่อุลตร้าแมนวิกตอรี่เป็นพระเอกนะครับผมก็คือเปิดมาพี่แกก็โดน เอส Killer นะครับผมจับไว้นะโดนจับตัวไว้นะครับโดย S Killer นะครับผมทำให้พี่แกต้องรอนะผมรอให้วิกตอรี่มาช่วยนะครับผมก่อนที่จะไปช่วยกันปราบบอสประจำภาคก็คือจูดาสเปกเตอร์ซึ่งจูดาสเปกเตอร์ไม่ใช่สัตว์ประหลาดฝั่งอุลตร้าแมนด้วย แต่เป็นฝั่งของไอเมลอสอะแอนโดรเมลอสอะเออนะผมยืมมาใช้นะครับผมบริษัทเดียวกันมันจะทำอะไรก็ได้แหละนะฮะ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นเนื้อหาในซีรีส์อุลตร้าแมน X นะครับผมซึ่งอุลตร้าแมนกิงกะก็โผล่มาด้วยนะผมโผล่มาเพื่อช่วยวิกตอรี่กับ X นะครับผมจัดการกับบอสประจำตอนก็คือโมสเปกเตอร์แล้วก็น้องสาวอย่างกีน่าสเปกเตอร์นะครับ ต่อมาอุลตร้าแมนกิงกะจะมีบทอีกครั้งหนึ่งในซีรีส์อุลตร้าแมน of the Movie พลังแห่งสายสัมพันธ์ขอยืมหน่อยนะครับนะฮะก็คือพี่แกเนี่ย โดนผนึกอีกแล้วนะครับผมโดนผนึกให้คือรอบที่แล้วโดนจับใช่ไหมรอบนี้โดนผนึกกลายเป็นรูปปั้นเพชร นะครับแล้วก็ตั้งโชว์อยู่ในบ้านของตัวร้ายประจำภาคนะผมก็คือเป็น อี เจ อะไรสักอย่างที่เป็นมนุษย์ต่างดาวชอบ ที่ชอบเขาจะชอบสะสมเพชรอะอะไรนั้นก็จะชอบแช่แข็งทุกอย่างให้เป็นเพชรอะไรเงี้ยแล้วพี่แกเสกไปแช่กิงกะกับวิกตอรี่ไปด้วยนะครับผม โอเคครับผมบทต่อมาก็จะเป็นเนื้อหาในซีรีส์อุลตร้าแมนลูปนะครับผมพี่แกมาเป็นตัวประกอบเฉยๆนะครับผมมาเป็น stand นะผมมาเป็น stand ให้อุลตร้าแมนลูปใช้ท่า New Generation Barrier แค่นั้นเลยนะฮะ ต่อมาอุลตร้าแมนกิงกะจะมีบทอีกครั้งหนึ่งในช่วงซีรีส์นะผมเป็นมินิซีรีส์อีกแล้วนะผมก็คือมินิซีรีส์ Ultra Galaxy Fight New Generation Hero นะครับผมโดยพี่แก มีบทตรงที่เป็นพระเอกเลยนะ รอบนี้เป็นพระเอกในมินิซีรีส์เดี๋ยวผมมารวมทีม New Gen Hero นะผมไปจัดการกับบอสประจำภาคนี้ก็คือ Ultra Dark Killer ซึ่ง Ultra Dark Killer ตัวนี้เป็นศัตรูที่มาจากเกมปาจิงโกะสมัยนานแล้วผมไม่เคยเล่นเหมือนกันนะผมแต่ว่าพี่แกโดนคืนชีพขึ้นมาโดยโทริเกียนะครับผม แล้วก็พอพูดถึงโทริเกียก็จะไม่พูดถึงใครไม่ได้นอกจากซีรีส์อุลตร้าแมนไทกะนะครับผมซึ่งโผล่มาตอนเดียวด้วย นะผมมาโดนระเบิดโง่ๆแล้วแล้วก็รอส่งพลังให้กิงกะเอ้ยรอส่งพลังของอุลตร้าแมนกิงกะให้ พวกไทกะไปใช้แค่นั้นเลยไม่มีอะไร หลังจากนั้น Ultraman Ginga จะมาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งใน The Movie ของอุลตร้าแมนไทกะนะครับผมซึ่งมีชื่อว่าอุลตร้าแมนไทกะ The Movie New Generation Climax นะครับผมซึ่งพี่แกมารอบนี้มาช่วยทาโร่นะครับผมออกจากความมืดซึ่ง โทริเคียจงใจที่จะให้ทาโร่ตกสู่ความมืดแล้วก็จัดการไทกะนะครับผมพี่แกก็เลยเข้ามาขัดขวางโทริเกียเอาไว้นะผมก่อนที่จะร่วมมือกับไทกะนะผมเพื่อจัดการโทริเกียลงในภาคนี้นะครับ โอเคฮะต่อมาเหมือนจะเป็น feel เหมือนบทรับเชิญนิดนึงนะครับผมเพราะว่าอุลตร้าแมนกิงกะโผล่มารับเชิญในมินิซีรีส์นะครับผม Ultra Galaxy Fight The Destined Crossroad นะครับผมมาช่วยกันจัดการ Absolutian นะครับผมถึงแม้ว่าจะโผล่มาช่วงระยะเวลาหนึ่งของเรื่องก็ตามไม่ได้โผล่มาเป็นตัวละครหลักอะไรงั้นนะฮะแต่ว่าก็โผล่มานะครับผมซึ่งทำให้แฟนๆ New Gen ของเราเนี่ยดีใจเป็นอย่างมากเลยที่พี่แกโผล่มานะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการปรากฏตัวตามเนื้อเรื่องและสื่อต่างๆที่เราเห็นได้บ่อยนะครับผมสำหรับอุลตร้าแมนกิงกะ นะครับผมซึ่งพวกร่างฟอร์มพวก stat อะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราจะมาพูดกันตรงนี้แหละนะฮะโอเคเราจะเริ่มที่ตัวของ stat ข้อมูลพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับ มาเรามาพูดถึงส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักก่อนเลยนะครับผมส่วนสูงกับน้ำหนักเนี่ยจะคล้ายๆกับดาร์คลูกีเอลนะผมนั่นก็คือส่วนสูงจะอยู่ที่ไมโครจนถึงไร้ขีดจำกัดนะครับผมแล้วก็น้ำหนักจะอยู่ที่ศูนย์จนถึง infinity เลยนะผมก็คือหนักเบาเท่าไหร่ก็ได้หนักสูงใหญ่เท่าไหร่ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ใจต้องการ นะครับผมแล้วก็เรื่องของอายุอายุเนี่ยจะ อยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าไม่ทราบนะครับผมคือไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ นะครับผมส่วนบ้านเกิดของอุลตร้าแมนกิงกะเนี่ยยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับผมว่าพี่แกเกิดที่ไหนอะไรยังไงแต่เรารู้แค่ว่าเขาเกิดที่ยุคอนาคตนะผมไม่รู้ว่ายุคไหนด้วยแต่ยุคอนาคตนะฮะ แล้วก็มาพูดถึงร่างสถิตกันบ้างนะผมอันนี้ตกใจนิดนึงว่าเออร่างสถิตพี่แกมีสองคนเหรอวะก็คือร่างสถิตคนแรกนะผมก็คือไรโดฮิคารุนะผมอันนี้ก็จะเป็นคนที่เรารู้จักกันดีนะผมว่าพี่แกเป็นร่างสถิตของ Ultraman Ginga นะครับผมส่วนอีกคนนึงเนี่ยอีกคนนึงก็คืออิซุรุกิมิซึสึนะผมก็คือนางเอก ในภาคแรกนะครับผมถามว่าเฮ้ยพี่มันเป็นร่างสถิตด้วยเหรอ คำตอบก็คืออยู่ในซีรีส์ Ultraman Ginga ช่วงช่วงตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้เอาเป็นว่าคุณไปดูเอานะครับผมมันจะมีอยู่ตอนนึงที่สู้กับแกนคิงนะครับแล้วฮิคารุเนี่ยต้องช่วยมิซึสึออกมาจากความมืดนะฮะผมซึ่งพี่แกก็ช่วยมาได้นะผมแล้วก็ทำให้ตัวของมิซึสึเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวของกิงกะด้วยนะครับผมอันนี้ทางแฟนเว็บแฟนเพจนะครับผมเขาก็เลยระบุไปว่ามิซึสึเนี่ยเป็นร่างสถิตของกิงกะด้วยเช่นกันนะฮะ ส่วนวิธีการแปลงร่างเป็น Ultraman Ginga ก็แน่นอนนะครับผมใช้กิงกะสปาร์คนะครับผมสแกนกับตัวสปาร์คดอลนะครับผมเพื่อแปลงร่างเป็น Ultraman Ginga นะครับผม โอเคครับต่อมาเราก็จะมาดูเรื่องของท่าไม้ตายต่างๆที่ Ultraman Ginga สามารถใช้ได้นะครับผมจะมีอะไรกันบ้างเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม โดยท่าแรกเนี่ยก็จะเหมือนกับ Dark Lugiel นะผมก็คือท่า Travel Sphere นะครับผมก็คือ Ultraman Ginga เนี่ยจะเปลี่ยนตัวเองเนาะเป็นลูกบอลกลมๆอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนลอยขึ้นไปบนอวกาศได้อย่างรวดเร็วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าที่ชื่อว่า Cloning Ability นะครับผมก็คือท่าแยกร่างนั่นแหละซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นกิงกะใช้ไอ้มุกนี้เลยนะผมหลังจากซีรีส์พี่แกจบไปนะครับผมสาเหตุหนึ่งก็น่าจะมาจาก ซี จี มันเปลืองนะฮะผมก็เลยไม่ได้ใช้นะฮะ แล้วก็ท่านี้เป็นท่าที่ตรงตัวนะครับผมก็คือท่าที่ชื่อว่า Size Change นะครับผมก็คือการปรับเปลี่ยนขนาดของ Ultraman Ginga นะผมว่าจะให้สูงกี่เมตรนะผมหรือว่าจะเตี้ยลงกี่เมตรอะไรเงี้ยนะผมก็เป็นท่าปรับส่วนสูงแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย ต่อไปนะผมไอ้ท่าที่เห็นกิงกะเนี่ยกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าอันนี้ไม่ใช่พี่แกเป็นซูเปอร์ไซย่านะอันนี้มันจะเป็นท่าที่ชื่อว่า Light Aura Movement นะผมก็คือการเคลื่อนที่ระดับความไวแสงอะไรประมาณนั้นนะผมก็คือเป็นท่าที่พี่แกน่าจะใช้ตอนที่สู้กับดาร์คซากินะครับผมก็สู้กันด้วยพลัง The Flash นั่นแหละเออเท่ดีอลังการอลังการนะผมผมชอบท่านี้นะผมเท่ชิบหาย ต่อไปนะครับผมท่านี้เราเห็นกันบ่อยๆนะฮะก็คือท่ากิงกะ Thunderbolt นะผมเป็นการที่กิงกะเนี่ยจะสร้างพลังงานสายฟ้าขึ้นมาในรูปของเนี่ยแหละไอ้พายุสายฟ้าอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือน กาแล็กซี่สายฟ้าสีเหลืองอะไรเงี้ยก็พุ่งไปให้มันเป็นเหมือนพลังไฟฟ้าประมาณนั้นมันคือท่าไม้ตายไฟฟ้านะฮะ แล้วก็ท่าที่เราเห็นบ่อยๆนะครับผมคือไอเนี้ยไอท่าที่เราเห็นบ่อยแล้วมันเป็นท่าที่กิงกะใช้บ่อยก็จริงนะแต่เราเพิ่งเห็นว่าเออกิงกะเขาเพิ่งมาใช้ในภาคกิงกะเอสนี่หว่าไอภาคแรกเขาไม่ได้ใช้ท่านี้ นะครับผมก็คือท่าที่ชื่อว่ากิงกะ Fireball นะผมก็คือเป็นท่าที่จะยิงลูกไฟออกมาใส่ศัตรูนั่นเองนะฮะ ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นท่าที่ชื่อว่ากิงกะเซเบอร์นะครับผมเป็นท่าที่พี่แกจะเสกดาบออกมาจากข้อมือนะผมแล้วก็ใช้ฟาดฟันศัตรูนะครับผมถึงในภาคแรกเราจะเห็นเขาใช้เหมือนเป็นสร้างคลื่นพวกแบบไอ้คลื่นภูเขาไฟอะไรพวกนี้ไปโจมตีเบิร์ดดอนเนาะแต่จริงๆแล้วมันประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะผมแต่ที่กิงกะจะประยุกต์ใช้บ่อยเนี่ยจะใช้เป็นอาวุธดาบซะมากกว่านะครับผม แล้วก็ท่าไม้ตายต่อไปนะครับผมกิงกะสแลชนะผมก็คือเป็นการยิงลำแสงออกมาจากหัวนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นท่าที่ชื่อว่ากิงกะซันชายนะครับผมเป็นท่าที่จะยิงลำแสงสีชมพูใส่ศัตรูนะผมก็ยิงแรงใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ต่อไปนี้นะครับผมจะเป็นท่าไม้ตาย signature ของ Ultraman Ginga นะผมก็คือท่าไม้ตายลำแสงกิงกะ Cross Shoot นะครับผมเป็นท่าที่จะยิงลำแสงไม้ตายออกไปใส่ศัตรูนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นท่าไม้ตายสุดยอดนะผมเป็นท่าไม้ตายสุดยอดจริงๆเพราะพี่แกไม่ใช้บ่อยนะครับผมนั่นก็คือท่าไม้ตายที่ชื่อว่ากิงกะเอสเปเชียลี่นะครับผมเป็นการยิงลำแสงทำลายล้างสูงนะโดยการรวบรวมพลังแสงจากทั้งหมดทั้งตัวที่ที่พี่แกมีอยู่เนี่ยยิงใส่ศัตรูเลย นะครับผมเป็นท่าที่ปิดฉากบอสคนแรกอย่างดาร์คลูกิเอลลงไปได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะฮะ ก็อันนี้หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของท่าไม้ตายแล้วก็ความสามารถต่างๆที่ Ultraman Ginga สามารถใช้ได้นะครับผมต่อไปนี้นะผมเราก็จะพูดถึงร่างฟอร์มต่างๆที่ Ultraman Ginga มีนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณเห็นในหน้าปกคลิปนะฮะเราก็จะมีร่างพิเศษแถมให้อีกหนึ่งร่าง นะครับผมจะเป็นอะไรก็เรามาดูเลยดีกว่านะครับ โดยร่างฟอร์มแรกแล้วก็ร่างฟอร์มเดียวที่ Ultraman Ginga มีก็คือร่างที่ชื่อว่ากิงกะสโตเรียมนะครับผมโดยที่เราเห็นกันเนี่ยก็จะเป็นร่างของ Ultraman Ginga ที่ได้รับพลังมาจากอุลตร้าแมนทาโร่นะครับผมโดยที่ร่างนี้นะฮะก็จะมีความสามารถนะผมในการใช้ลำแสงท่าไม้ตายของหกพี่น้องอุลตร้าได้นะฮะผมซึ่งก็เลยได้ว่าในภาคซีรีส์เนี่ยก็ใช้บ่อยนะครับแล้วก็กลับมาใช้อีกทีนึงก็นี่แหละช่วงอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟ นะครับผมเราไม่ได้เห็นร่างนี้นานมากนะผมแล้วก็ไม่คิดว่าพี่แกจะจะกลับมาใช้ด้วยนะนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นร่างพิเศษที่มีเฉพาะละครเวทีของอุลตร้าแมนเด็กเกอร์เท่านั้นนะครับผมนั่นก็คือสเฟียร์กิงกะนะครับผมก็คือเป็นอุลตร้าแมนกิงกะที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยสเฟียร์ซึ่งเป็นตัวร้ายของอุลตร้าแมนเด็กเกอร์นะครับผมโดยสเฟียร์ในจักรวาลของละครเวทีก็มาสร้างความวุ่นวายให้เหล่าอุลตร้าแมนนะครับแล้วก็สร้างสเฟียร์กิงกะขึ้นมานะครับผมมาเพื่อเข้าต่อสู้กับพวกอุลตร้าแมนเด็กเกอร์นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับประวัติข้อมูลของอุลตร้าแมนกิงกะนะครับผมโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง MYMT Hero นะครับผม อาจจะลงคลิปช้าไปบ้างแต่ว่าลงแน่นอนนะครับเอาไปว่าคลิปที่จะลงวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคลิปเกี่ยวกับโดเรมอนนะครับผมก็เตรียมตัวอันนี้เรา spoil ให้ฟังเลยว่าเป็นเกี่ยวกับโดเรมอนแต่จะเกี่ยวกับโดเรมอนภาคไหนอะไรยังไงก็ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับผมโอเคครับขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม